สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ Real Training ของอาจารย์ป้อมนะครับ แอดมินเพจบ้าน SketchUp นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube SketchUp Home ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะ Add location ครับ Geo Model ครับ คือถ้าเราต้องการสร้างโมเดลสามมิติบนพื้นที่โลกจริงที่มีภูมิประเทศเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับนะ Extension Lab นะ Extension Lab ก็คือ Lab ของตัว Trimble นะครับ ผู้พัฒนา SketchUp เนี่ย เวลาเขามีพัฒนาอะไรใหม่ๆเนี่ยที่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยเขาจะใส่ไว้ใน Lab และให้คนทดลองใช้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มันใกล้สมบูรณ์แล้ว แล้วเขาก็แชร์มาแล้วนะครับ เรียกว่า Add location ตัวใหม่ครับ ซึ่งมันแก้ปัญหา สอง อย่าง อันนี้ถ้าใครเป็นคนทำงาน Geo location นะ Geo คือโลกนะ location คือตำแหน่งบนโลกเนี่ยหนึ่งนะก็คือว่าเราสามารถหมุนแผนที่ได้ก่อนนำเข้า เพื่อยังคงรักษาทิศทางของทิศเหนือ ให้ทดลองแสงเงาได้ ในอดีตเนี่ย ถ้าเราหมุนในในแผนที่ในโมเดลสามมิติเลยเนี่ย มันทิศทางมันผิด ลัติจูดลองจิจูดผิดหมดเลย อันนี้คือข้อดีข้อแรก มันหมุนได้แต่แรกก่อนนำเข้า สองคืออะไร สองคือแผนที่สามารถที่จะต่อกันได้แล้ว ในอดีตนี่คือต้องเหมือนกับงงเลย เอาง่ายๆผมต้องการทำภูมิประเทศที่เชียงใหม่อย่างเงี้ย ใหญ่ใหญ่ใช่ไหมที่ใหญ่ โอ้โห จะต่อกันยังไง ต่อไม่ได้นะ เพราะว่ามันงงมากต้องจำเอานะ แล้วเลื่อนไปเลื่อนมานี่ โอ้โห ยากมาก แต่เวอร์ชันนี้ครับ เอามาต่อกันได้ด้วย มีแผนที่ให้ดูว่าต่อกันยังไง ซึ่งมันพอดีเป๊ะเลย แม่อยากให้ทุกคนลองดูเลยนะเวอร์ชันนี้นะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ มาดูกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นจากตัวเดิมก่อนนะ อันนี้ก็ตัวเดิมนะครับ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ไม่เอาละตัวเดิมนะ ตัวใหม่ลองดู นี่ ตรงนี้ครับ ผมบอกวิธีการดาวน์โหลดให้ตอนท้ายนะครับ โอเค เริ่มแรกมานะครับ มันก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างจากเดิมเยอะเลย แล้วผมก็บอกว่าผมเพิ่งลองเมื่อคืนนี้เอง เนี่ยมีคำว่า lab อยู่ด้วย คือถ้าผมลองเมื่อคืนได้เนี่ยทุกคนก็ทำได้ครับ ตรงนี้จะมีคำว่า change map type นะครับ change ก็คือเปลี่ยนได้หรือต้องการเปลี่ยน map นี่ อ่า นี่ map type เนี่ยครับเนี่ย มันก็จะเป็นแผนที่เนาะ แล้วก็เป็นนี่ ทรี ดี model มันมี สามฟีเจอร์สำคัญนะที่มันเพิ่มมาตรงนี้ อ่ะหนึ่งคืออะไร หนึ่งคือเปลี่ยนได้ อ่ะผม ผมเอา เอามวกเหล็กผมแล้วกัน ทุกที่ก็เวลาทำก็จะเป็น คือออฟฟิศผมจะมีฝั่งปากช่องมวกเหล็กนะ ตรงนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปที่พื้นที่ออฟฟิศใหม่ของเราก่อน ถ้าใครรู้จักผมก็จะเดี๋ยวโชว์ผ่านแผนที่แล้วกัน ก็เวลาเวอร์ชันนี้เวลาลากเนี่ย ต้องลากมาด้วยนะจุดเนี้ย <laughs> เออ เนี่ยไอจุดเนี้ยจุดลากเนี่ยลากมาด้วย ไม่งั้นมันจะบอก error นะ นี่ครับ อ่าเนี่ยเป็นมวกเหล็กนะ ฝั่งเนี้ยนี่ก็ปากช่องละเขาใหญ่คือถ้าวิ่งมาเรื่อยๆจากมิตรภาพนะเข้ามาตรงนี้ นี่ อันนี้มอเตอร์เวย์สายใหม่ก็มาแล้วออฟฟิศผมอยู่ตรงนี้ ร้านกาแฟนะครับ Co-working Space ไม่ใช่ Co-working Space ดิ ผมเรียกว่าเป็น ร้านอาหารแล้วกัน <laughs> เป็น ที ดี Base Camp แล้วกันนะอยู่บริเวณนี้นี่จื๊บนี่ดูเองก็งงเองนะบางทีนี่บริเวณนี้ ต้องต้องต้องย้ายมาด้วยนะเวอร์ชันนี้ เออย้ายมา นี่ นี่ครับ นะ โอ้โห แผนที่นี่เก่ามากนะเนี่ย อืมโอ้โห แผนที่เก่ามากนะเนี่ย ค่อนข้างเก่านะ นะ โอ้ไม่ไม่ไม่เก่าไม่เก่าไม่เก่าแม่จำจำที่เรียนผิดเฉยเลยโอเคอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปออฟฟิศใหม่ก่อน warp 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 มา warp มา warp มา อ่ะซูมมาก่อนเออจริงๆถ้ารู้รู้ตำแหน่งก็จบนะอ่าอันนี้ มาอันนี้เป็นบริเวณนี้เป็นรถไฟรางคู่นะ รถไฟรางคู่เนี่ยยกสูงมาเลยอันนี้เป็น เอ่อ ในเรืออากาศ ที่ใหม่นะครับเข้ามา มุกเหล็กเจริญเยอะนะ อ่ะโอเค วิ่งมาตรงนี้ นี่สี่แยกต้นแค แล้วก็นี่โรงเรียนนานาชาติอันนี้เป็น อ่าโรงเรียนนานาชาตินะครับ อ่ะ เสียเวลาทำไมอะเนี่ย <laughs> เออเอานี่ออฟฟิศอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือบริเวณเอ่อ เรากำลังทำบ้านจัดสรรกันอยู่ตรงนี้อ่ะตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองทำแผนที่เข้ามาจากบริเวณนี้ อ่ะออฟฟิศตั้งตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะตรงนี้ อ่ะผมจะทำแผนที่เข้ามาจากตรงนี้นะ กดนะครับตอนนี้ผมต้องการให้ แผนที่ของผมแบบมันขนานกับแนวถนน ตรงนั้นตรงนี้เราหมุนได้ครับนี่อย่างนี้ทิศเหนือ นี่ ไม่ใช่เหนือแกนเขียวไม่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 ใช่เหนือคือขออภัย คือเหนือห้ามเปลี่ยนแต่แกนเขียวอ่ะให้มันขนานตรงนี้ คือที่เหนือเหมือนเดิมนะแต่ไอ้แกนเขียวขออภัยผมอาจจะพูดผิดคือแกนเขียวอ่ะมันมันจะอยู่ขนานกับแนวนี้เวลาขึ้นโมเดลมันจะได้ง่ายต่อการขนานกับแนวนี้ แค่นั้นครับไม่มีอะไรมากเออมันหมุนได้นะขออภัยอาจจะใช้พูดผิดเดี๋ยวจะงงนะที่เหนือมันไม่เปลี่ยนนะ ที่เหนือจะวิ่งที่เดิมนะครับต่อไปครับเราก็มาเอ่อเสร็จแล้วเรากด import continue นะตัวนี้ continue จากนั้นนะครับเราก็จะมาเริ่มเลือกว่าจะเป็น ทู ดี หรือ ทรี ดี คือเราเลือกได้ทั้งคู่นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะแต่ผมจะเอา ทรี ดี อย่างเดียว ผมก็จะเอาแผนที่บริเวณนี้ กดตรงนี้นะเลื่อนได้ อ่ะตรงนี้ อ่ะแนวถนนตรงนี้พอ กดจึ๊บนะแล้วก็เลือกความละเอียด อ่ะมีเดียมพอเดี๋ยวหนักไปมันจะ เหนื่อย โอเคเลือกแผนที่ว่าจะแบบไหน Bing หรือ Digital Global Globe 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 มันต่างกันยังไง ใครช่วยบอกที จึ๊บ อ่ะเอา Bing แล้วกันนะ จากนั้นกด import เลยนะปรับได้หมดจะ ทรี ดี Model นะหรืออ่ะกด import import จึ๊บ อ่ะ ข้อดีต่อไปคือมันให้เราเลือกว่า import more ไหม เออแล้วก็คลิกนี้เลื่อนมา คือ import more ไงแล้ว snap ได้ตรงนี้นี่ไง import more อ่ะ import ต่อ เจ๋งอ่ะ เออตีกิจได้ import more นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมต้องการมานานแล้ว นี่ต่อกันหน่อยนี่ครับเออ import more มันจะได้ง่าย import more เออทำไมไม่ทำสักทีแบบเนี้ย อ่านี่ snap import more อ่ะ import more เรียบร้อย เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวงง อ่ะจะได้มาออกคำสั่ง import site context เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ return return to SketchUp เลยครับ ปั๊บเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะได้ ภูมิประเทศมาแล้ว นะครับติดกันเลยเป็นสี่เหลี่ยมเลยโอ้โหแต่ก่อนนี้เหนื่อยมากนะใช้สี่เหลี่ยมพอดีเนี่ยเอ่อไปที่ view นะครับ hidden geometry โอ้โหละเอียดมาก นี่ขนาดแบบ medium นะเนี่ย นะครับละเอียดมากๆเลยโอเคต่อไปครับ ปิดกันนะ ผมจะเนี่ยข้อดีดูดูดูจุดขายต่อไปนะผมจะทำ เอ่อตัว Office ผมขึ้นมานะ คีย์บอร์ดกดกดล็อกคีย์บอร์ด อืมอันนี้อันนี้มันเป็น ทรี ดี อ่ะ เออผมกด แอล ดี สองนะ ล็อกแกนก่อนซ้ายเขียว อืมมันมันเป็น geo location ไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ก่อนแล้วกัน ประมาณการแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เมกรุ๊ป อันนี้เป็นออฟฟิศผมนะ อ่ะผมวางตรงนี้ สมมตินะสมมตินะวางตรงนี้ โอเค จากนั้นนะครับเมื่อวางเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมีโมเดลแล้ว ผมก็จะกลับไปที่ location นะ ฟีเจอร์ที่สามครับ คือหนึ่งก็คือหมุนได้ใช่ไหม ทิศทิศเหนือได้ไม่ใช่เหนือดิแกนเขียวได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะผิดสองก็คือผมสามารถที่จะ จับแผนที่มา snap ได้และตรงนี้ครับ โชว์โมเดล โชว์โมเดล อ่ะซูมไป ค้าง ค้างเพราะอะไร ทำไมไม่ไม่โชว์โมเดล คือปกติมันจะโชว์โมเดลได้นะ Change map style แล้วก็ โชว์โมเดลอ่ะนี่ไงโชว์โมเดลแล้วแต่แต่มันซูมไม่ได้ อ๋อเนี่ยซูมได้ตรงนี้ นี่ไงซูมแล้วโอเคคือหมุนเมาส์หมุนล้อห้ามซูมไงเออซูมตรงนี้เห็นไหมครับเราจะเห็น เนี่ย ตำแหน่งของโมเดลเราอยู่ตรงนี้พอดี เนี่ยเออกดบวกตรงนี้และนี่ครับคือสามฟีเจอร์นะซึ่งผมทดลองแล้ว นะครับก็ ดีขึ้นกว่าเดิมนะอ่ะอย่างน้อย การทำแผนที่เชียงใหม่ของผมก็คงจะง่ายขึ้นกว่านี้นะถ้ามีตัวนี้อยู่นะครับอ่ะฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ โอเคครับเรามาดูวิธีการติดตั้งดีกว่านะว่าติดตั้งยังไงนะครับเครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับไปที่เครื่องมือนะที่ชื่อว่า extension แล้วก็ไปที่คำสั่งนะครับ extension warehouse extension ก่อนนะครับแล้วก็ extension warehouse จากนั้นนะครับก็ เสิร์ชหาเลยนะ พิมพ์คำว่า ต้องต่อเด็ดก่อนนะแล้วก็ลงทะเบียนด้วย ก็พิมพ์คำว่า geo แล้วกัน geo G E O ก็จะเจอคำว่า geolocation คลิก จากนั้นนะครับก็จะมีคำว่า new add location นะครับแล้วก็กดคลิกเลย ต้องต่อเน็ตนะ แล้วก็กดตัวนี้ครับ install yes เรียบร้อยครับ ขึ้นว่า the extension has been successfully installed and is available อ่ะโอเค ก็ปิดครับตรงนี้ จากนั้นคลิกขวาตรงนี้นะ ตรงแถบ toolbar นะครับ คลิกขวา จะมีคำว่า add location lab แล้วตรงนี้ครับคือเครื่องมือ Easy and Fun นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้งานเนี่ยบอกเลยมันเดี๋ยวจะบอกว่ามันง่ายและสนุกแล้วก็ถ้าเรามาดูตรงนี้ location นะ นี่คือตัวเก่า โอเค นี่คือตัวใหม่แล้วก็นี่คือตัวเก่าครับ